สวัสดีค่ะ ดิฉัน วิสัญญีพยาบาล โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ จะมาแนะนำการปฏิบัติตนสำหรับการผ่าตัดแบบวันเดียวกลับ โดยผู้ป่วยสามารถกลับบ้านได้ภายใน 24 ชั่วโมงหลังการผ่าตัด ประโยชน์ที่ได้รับก็คือ ลดความแออัดภายในโรงพยาบาล ลดค่าใช้จ่ายในการเฝ้าผู้ป่วยที่โรงพยาบาล และลดการรับเชื้อโรคภายในโรงพยาบาล อีกทั้งผู้ป่วยและญาติมีความใกล้ชิดกันกับครอบครัวมากกว่า ซึ่งการผ่าตัดดังกล่าวจำเป็นจะต้องได้รับการเตรียมล่วงหน้าค่ะ คำแนะนำการปฏิบัติตนก่อนผ่าตัด ก่อนการผ่าตัด 1 วัน จะมีวิสัญญีพยาบาลโทรศัพท์เยี่ยมก่อนผ่าตัด และให้คำแนะนำดังนี้ 1. การงดน้ำงดอาหารก่อนผ่าตัด มีความสำคัญมากเพื่อลดความเสี่ยงจากการสำลักอาหารและน้ำลงสู่ปอด ซึ่งจะทำให้เกิดปอดอักเสบได้ กรณีที่เป็นอาหารเป็นมื้อ ควรงดก่อนผ่าตัด 6-8 ชั่วโมง กรณีที่เป็นนมผสม ควรงดก่อนผ่าตัด 6 ชั่วโมง กรณีที่เป็นนมแม่ควรงดก่อนผ่าตัด 4 ชั่วโมง กรณีที่เป็นน้ำควรงดก่อนผ่าตัด 2 ชั่วโมง 2. กรณีที่เด็กมีไข้ มีอาการผิดปกติของระบบทางเดินหายใจ ก่อนวันผ่าตัด ควรโทรศัพท์แจ้งให้พยาบาลห้องผ่าตัดรับทราบ เพื่อขอคำปรึกษา และอาจจำเป็นจะต้องเลื่อนการผ่าตัดเมื่อแพทย์แจ้งกลับมาเพื่อความปลอดภัยของเด็ก 3. หากผู้ปกครองไม่สามารถพาเด็กมารับการผ่าตัดได้ตรงวันนัด ให้โทรศัพท์เพื่อติดต่อขอเลื่อนนัดผ่าตัด ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแพทย์ผู้ทำการผ่าตัด ในวันผ่าตัด ให้เตรียมทำความสะอาดเด็ก ใส่เสื้อผ้าที่สามารถถอดออกง่าย เตรียมขวดน้ำ ขวดนม ช้อนสำหรับให้ยา กรณีบ้านอยู่ไกล ควรมาก่อนถึงเวลานัด 1 ชั่วโมง ต้องมีผู้ปกครองรอเด็กกลับบ้านได้เสมอ หลังเด็กเข้าห้องผ่าตัด ผู้ปกครองอาจไปรับประทานอาหารได้บริเวณใกล้เคียง และรีบกลับมารอที่หน้าห้องผ่าตัด การดูแลของทีมผ่าตัด ในห้องผ่าตัดจะมีทีมผ่าตัดและทีมวิสัญญี พร้อมให้ความช่วยเหลือ โดยทีมที่มีความเชี่ยวชาญเพื่อให้ผู้ป่วยปลอดภัยและกลับบ้านได้ โดยปกติแพทย์จะอนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าห้องผ่าตัดพร้อมลูกน้อย โดยจะต้องเปลี่ยนชุดปราศจากเชื้อของห้องผ่าตัดเสียก่อน จากนั้นวิสัญญีแพทย์ก็จะเริ่มให้ยาสลบ ให้ลูกน้อยของคุณ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 วิธี วิธีที่ 1 ให้สูดดมยาสลบผ่านทางหน้ากากหายใจ ซึ่งอาจจะชักชวนให้ลูกน้อยของคุณเล่นอุปกรณ์ดมยาในระหว่างที่รอ และเมื่อเข้าห้องผ่าตัดก็จะชักชวนให้เป่าลูกโป่งที่บรรจุยาสลบ โดยยาสลบจะมีกลิ่นหอมหวาน ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองของระบบทางเดินหายใจ และจะทำให้ค่อยๆ หลับอย่างมีความสุข วิธีที่ 2 วิสัญญีแพทย์จะฉีดยาสลบเข้าหลอดเลือดดำ และให้เด็กหลับทันที แต่วิธีนี้จะต้องใช้กับเด็กที่ไม่กลัวการฉีดยาและพูดรู้เรื่อง การดูแลผู้ป่วยในห้องพักฟื้น เมื่อผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องที่ห้องพักฟื้น เด็กจะได้รับออกซิเจน ได้รับการรักษาอาการปวด อาการคลื่นไส้อาเจียน จนผู้ป่วยตื่นรู้สึกตัว เมื่อแพทย์เห็นว่าปลอดภัยจะอนุญาตให้ผู้ปกครองนำเด็กกลับบ้านได้ โดยจะปฏิบัติตามขั้นตอนที่แนะนำไว้ คำแนะนำการปฏิบัติตนหลังผ่าตัด หลังกลับบ้านภายใน 24 ชั่วโมง ผู้ป่วยต้องอยู่ในการดูแลตลอดเวลา และให้สังเกตอาการเหล่านี้ 1. อาการไข้สูงกว่า 38 องศาเซลเซียส 2. อาการปวดที่มากขึ้น และไม่บรรเทาด้วยยาแก้ปวดที่ได้รับ 3. มีเลือดออกซึมออกจากผ้าปิดแผล 4. ตำแหน่งแผลผ่าตัดมีอาการร้อน บวม แดง 5. มีสารคัดหลั่งหรือหนองไหลออกจากแผลผ่าตัด 6. ไม่สามารถรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำหลังจากจำหน่าย 7. ยังคงมีอาการคลื่นไส้อาเจียน 8. ไม่สามารถถ่ายปัสสาวะได้ กรณีที่มีอาการไม่สุขสบายเหล่านี้ ให้นำผู้ป่วยไปสถานพยาบาลใกล้บ้าน หรือโทรศัพท์ติดต่อเพื่อขอคำปรึกษาที่ห้องผ่าตัดของโรงพยาบาล